สวัสดีค่ะ ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ MC คนสวยของเรานะคะ MC ผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็มีกำลังมากมาย แล้วก็เชื่อได้ว่าคุณบุ๋มบิ๋มก็จะนำพาคนมากมายให้เข้ามารู้จักธุรกิจ Oxcash นะคะ เพราะเรามีความเชื่อมั่นเช่นเดียวกันว่าธุรกิจ Oxcash จะสามารถพลิกชีวิตทุกคนให้มีชีวิตที่ดีได้นะคะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณบุ๋มบิ๋ม เชื่อว่าพวกเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ แล้วก่อนอื่นนะคะ ขอไหว้ครูก่อนเนาะ ขอขอบคุณพี่แอนนะคะ ภัทรประภา เจริญกุลเมธีนะคะ ซึ่งเป็นผู้หญิงที่สวย แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เป็นต้นแบบที่ดีสำหรับผู้นำนะคะ แนนประทับใจทุกครั้งเวลาลงไปทำงานกับพี่เขาอะค่ะ รู้สึก ภาคภูมิใจว่าเรามี upline ที่ดี แล้วก็มีความหวังดีกับเราด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์อะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ upline นะคะ คุณสาว ทิพย์สิตานะคะ โชติคีรีวัน แล้วก็พี่แอดนะคะ พี่สาวผู้ที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่นะคะ ที่จะอยากจะช่วยผู้คนมากมาย แล้วก็ทีมงานให้พวกเราเติบโตไปด้วยกัน ให้พวกเรามีความสำเร็จในธุรกิจ แล้วก็สามารถแบ่งปันกับคนอื่นอีกมากมายค่ะ ผู้หญิงสองท่านนี้มีหัวใจอันยิ่งใหญ่จริงๆ แนนยอมรับ แล้วก็นับถือท่านมากนะคะ ยิ่งไปงานล่าสุดเนี่ยเรารู้สึกประทับใจท่าน เพราะว่า เราปลาบปลื้มเนาะ เพราะว่า น้อยคนนะคะสังคมในทุกวันเนี่ย ยากที่จะเจอคนดีๆ แล้วก็มีจิตใจที่เมตตา แล้วก็อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กันน้อยคนมาก แต่วันนี้พอเราไปเห็นผู้นำของเราอะนะคะ สองท่านแล้วก็อีกหลายๆท่าน ในงานนะคะ เรารู้สึกว่าเราโชคดีจังเลย ที่เข้ามาอยู่ในครอบครัว UBT Team แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงที่โชคดีมาก แล้วก็เจอคนที่มีจิตใจดี แล้วก็สามัคคีกันนะคะ แล้วก็เจอแต่ ผู้นำที่เขาเรียกว่าอะไรนะประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับหลายๆอย่าง แต่ท่านน่ะถอดหัวโขน แล้วก็เป็นกันเอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนก็ คือมีมิตรไมตรีต่อกันนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากๆ เรารู้สึกประทับใจ แล้วยากที่จะหาคนแบบนี้ในธุรกิจอื่นนะคะ พอเรามาเจอในธุรกิจ Oxcash เรารู้สึกว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็จะจับมือกันสำเร็จไปด้วยกันค่ะนั่นในสิ่งที่แนนประทับใจนะคะ แต่สุดท้ายเราก็ต้องขอบคุณผู้พัฒนาแพลตฟอร์มเนาะ และผู้ที่สร้างแพลตฟอร์มดีๆให้เราเป็นแพลตฟอร์มที่มหัศจรรย์ แล้วก็ เชื่อได้เลยว่าคุณเอฟบี้เนี่ยเป็น ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วอย่างที่ดร.ดอนพูดอะนะคะ คือท่านนี่คือ เราไม่อยากจะใช้คำว่ามาจากพระเจ้าดีกว่าเอาถือว่าพระเจ้าส่งมานะพระเจ้าส่งมาให้ท่านคิดแพลตฟอร์มเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษย์นะคะแล้วเราก็เชื่อว่าทุกคนจะลืมตาอ้าปากได้ในธุรกิจ Oxcash ค่ะต้องขอบคุณมิสเตอร์เอฟบี้อย่างจริงใจอะนะคะ ก็ เมื่อกี้นี้ฟังคุณบุ๋มบิ๋มนะคะเรารู้สึกว่า มันใจมัน touch กันนะคะใจถึงกันดีกว่าเพราะว่า จากแต่ก่อนเราไม่เคยเจอหน้ากันแต่วันนี้เราพอเจอหน้ากันเราเหมือนพี่น้องกันนะคะ เราถือว่าให้กำลังใจกันเนาะนี่คือสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจนะคะ เราไม่สามารถเติบโตคนเดียวได้นะคะเราต้องจับมือกันแล้วก็สามัคคีกันแล้วก็ต้องรู้สึกว่าเราเป็นพี่น้องกันแต่แนนอยากจะบอกให้ทุกคนทราบนะคะว่างานทุกงานมันจะสำเร็จด้วยได้ด้วยคือหนึ่งเราต้องสามัคคีกันสองคือเราจะต้องทำงานด้วยรู้สึกว่ามันมีความสุขอะค่ะมีความสุขในงานนั้นๆไม่ใช่รู้สึกว่าเราทำงานนี้ รู้สึกว่ามันยากมันหนักมันอย่างเงี้ยมันจะไปต่อยาก นะแต่ถ้าเกิดวันนี้เราทำงานด้วยความสุขแล้วแนนเชื่อว่ามันจะไหลลื่นแล้วมันจะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราแล้วก็เชื่อว่าเราก็จะเจอผู้มุ่งหวังที่มีจิตใจคล้ายๆเราแล้วมีเป้าหมายคล้ายๆเรา นะคะอย่างแนนทำงานเนี้ยถามว่า ปัญหาน่ะแนนเชื่อว่าทุกคนมีหมดค่ะ เพราะเราไม่อยากจะใช้คำว่าข้ออ้างเนาะถ้าเกิดวันนี้จะให้เราเขียนถึงเป้าหมายเนี่ยบางคนเขียนได้ไม่กี่ข้อแต่พอมาเขียนปัญหานะคะโอ้โหได้เยอะแยะเลย นั่นคือเขาเรียกว่าอะไรข้ออ้างของคนที่มันไม่สำเร็จอ่ะ มันเยอะมากค่ะแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามองข้ามปัญหา เพราะเราเชื่อว่างานทุกงานน่ะมีปัญหาหมดแต่ถ้าเกิดวันนี้เรามองข้ามปัญหาแต่เรามองที่เป้าหมายแล้วมองนึกถึงแรงบันดาลใจที่เราจะทำสิ่งเนี้ยให้มันสำเร็จอ่ะมันผ่านหมดนะคะ มันมองข้ามหมดอ่ะไอ้ปัญหานี่มันจะไม่มีนะคะจริงๆแล้วอ่ะแนนจะเป็นคนที่แนนจะมานั่งเขียนเนาะเขียนว่าวันเนี้ย บางครั้งอ่ะเราก็จะมีหน่อยพอเราหน่อยเราก็จะมาเขียนว่าเอ๊ะเราหน่อยเพราะอะไรเราหน่อยเพราะว่าเราหาคนไม่ได้หรอหรือว่าเราหน่อยเพื่อเพราะว่าเราไปคุยกับคนแล้วคนไม่ตอบรับหรอเอ๊ะหรือว่าเรานอยว่าเราเนี่ยแนนจะเขียนว่าเอ๊ะ สาเหตุที่เรานอยแล้วสาเหตุที่ว่าทำไมเราไม่เอาตัวออกจากนอกบ้านเพื่อไปหาผู้มุ่งหวังเราก็จะมานั่งพิจารณาของตัวเองทุกวันแต่พอหลังจากที่ว่ากลับมาจากแคมป์อะค่ะแนนมีเป้าหมายชัดเจนพอหลังกลับมาแนนก็มาเขียนชื่อเลยค่ะว่าแนนจะทำงาน ในกลุ่มไหนบ้างนะคะแล้วเราก็มานั่งพิจารณาว่าเอ๊ะทำไมธุรกิจ Oxcash เนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มันล้ำสมัยแล้วมัน in trend มันน่าจะเหมาะกับคนรุ่นใหม่นะ ส่วนใหญ่น่าจะเหมาะกับคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้แต่พอมองกลับไปนะในกลุ่มของทีมเราหรือว่าคนที่เข้ามาทำธุรกิจส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีอายุแล้วก็ คือมี วุฒิภาวะที่สูงหน่อยอะค่ะ เราก็มานั่งคิดว่า มันเกิดจากธุรกิจ มันยากหรือว่ามันเกิดจากธุรกิจที่เราไม่พยายามที่จะบอกเด็กๆรุ่นใหม่หรือเปล่า แนนก็เลยมาทดลองด้วยตัวเองอะค่ะก็เลยนั่งคุยกับพี่แอนว่าพี่แอนแกก็แบบมุ่งมั่นมากเลยนะว่าอยากจะมาคุยให้คนในบ้านของเราก่อนแหละ ก่อนอื่นก่อนที่ไปบอกคนอื่นเอาคนที่บ้านก่อนคนที่บ้านมีใครมีลูกเราใช่ไหมคะเราก็ต้องมาพูดให้ลูกเราให้เข้าใจแล้วก็ให้เข้ามาจับมือทำธุรกิจกับเราเพราะว่าเด็ก Gen Y Gen Z เนี่ยมันจะเร็วนะคะแนนก็เริ่มต้นจากที่บ้านก่อนอย่างหลังจากกลับมาก็พี่แอนก็มาช่วยเพราะว่าเชื่อได้ว่า ลูกกับแม่จะพูดกันยากนิดนึงนะคะ พอหลังจากเอาบุคคลที่3เข้ามาอ้าวเด็กเริ่มเข้าใจเด็กเริ่มแบบมันก็เลยถามหลังจากที่ว่า present อะไรเสร็จเรียบร้อยเปิดกระเป๋าก็เลยถามแนวคิดว่าเขามีแนวคิดยังไง ชอบไหมหรือว่าคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมหรือว่าคิดว่ามันไม่ใช่ทางเนี่ยค่ะ พอเด็กฟังแล้วเด็กก็เลยบอกว่าเออแม่น่าสนใจนะโอ้แค่นี้ค่ะเรารู้สึกว่า เรา happy เลยบอกแค่บอกว่าน่าสนใจนะบอกหนูว่าหนูจะลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวจะชวนเพื่อนมา โอเคแค่นี้เราก็ happy แล้วค่ะมา หนึ่งเราผ่านละในคนในครอบครัวเปิดกระเป๋ากันทุกคน แล้วเราก็วางแผนเลยว่าเพราะเราพูดไงบอกลูกว่า ถ้าเกิดวันนี้หนูไม่ถนัดที่จะขยายเครือข่ายนะลูกวันนี้อยากจะเริ่มต้นให้หนูว่าเริ่มต้นคือเปิดกระเป๋าแล้วก็ซื้อเหรียญเพราะปกติแล้วเวลาเราเก็บเงินในธนาคารอ่ะมันก็ดอกเบี้ยมันก็มีแล้วมันก็เสี่ยงต่อการโดนแฮ็ก เรามาหาวิธีการเก็บเงินใหม่ดีไหมแล้วก็มาเก็บเงินผ่านซื้อ OC มาซื้อเหรียญแต่เหรียญอยู่ในตลาดนะมันเยอะแยะเลยแต่ตอนนี้เหรียญที่มันติดตลาดแล้วก็มันแพงๆเราก็เล่นไม่ได้เนาะเพราะเราไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเหรียญอันไหนที่มันมีอนาคตแต่อย่างแม่นะแม่เข้ามาศึกษาเหรียญ OC อ่ะแม่เชื่อมั่นเลยว่าเหรียญ OC มันมีอนาคตแน่นอนเพราะแม่หนูก็เห็นอยู่ว่าแม่เข้ามาทำเต็มตัวแสดงว่า แม่พิจารณาดีแล้ว นั่นแหละค่ะพอพูดอย่างนั้นลูกก็โอเคก็เขาก็จะเริ่มย้ายจากกระเป๋าที่เขามีอยู่เขาก็จะมาซื้อเหรียญเก็บอันนี้คือเหมือนเป็นประตูเปิดทางดีกว่าเปิดทางเพื่อให้ลุกถ้าเกิดบอกให้เด็กไปสร้างเครือข่ายอะไรอย่างเงี้ยเด็กก็จะ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเขาเราก็จะเข้าทางนี้ก่อนแล้วก็จะให้เขาเริ่มขายเหรียญเองซื้อเหรียญเองแล้วก็สวอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะระบบหลังบ้านเราก็พยายามสอน หนูว่าหนูจะเริ่มอย่างนี้ดีกว่าแล้วค่อยลุกคืบไปว่าถ้าเกิดเราไม่มีเงินดีกว่าไหมหนูแนะนำเพื่อนมาก็ได้ค่าแนะนำได้ค่าแนะนำตรงนี้ก็อย่างน้อยก็ได้เหรียญมาฟรีๆไม่ต้องควักเงินในกระเป๋ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะมีเทคนิคในการพูด ทีนี้พอเรื่องครอบครัวผ่านไปลูกโอเคเข้าใจ เราก็มาคิดแล้วว่าเอ๊ะเรามีใครอีกลูกเพื่อนเอาละทีนี้โทรหาลูกเพื่อนเลยค่ะเพราะเรารู้ว่าเด็กคนเนี้ย เขาซื้อเหรียญบิตคอยอยู่แล้วแล้วเขาเล่นหลายสกุลเงิน เด็กแค่อายุ25นะคะเรียนเกี่ยวกับทันตแพทย์ เราก็โทรไปคุยกับน้องสุดท้ายรู้ไหมคะน้องสนใจค่ะเราก็เข้ามาฟังก็วันนี้ก็เลยไปรับแล้วก็พาเข้าไปคุยกับพี่แอนที่บ้านเข้าไปหาพี่แอนที่บ้านพี่แอนก็เลยคุยทุกอย่างโอ้โหเด็กแบบเก่งมากเขารู้ทุกสกุลเงินเขารู้ทุกอย่าง นะคะเข้าใจคือวิเคราะห์หมดเลยฟังแค่รอบเดียวนะคะเขาเข้าใจหมดเลยแล้วเขาสามารถ present ได้ว่า แนวคิดเขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ อันไหนที่เขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามเขาก็จะคุยว่าแนวคิดเขาแบบนี้คือถูกต้องไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหเราเห็นเลยว่าเด็กอายุ25แต่มีแนวคิดแบบนี้แต่แนนเชื่อนะว่าบ้านเราน่ะมันจะมีแบบเด็กแบบเนี้ยมีเยอะมากแต่เราไม่คิดที่จะ มันขึ้นอยู่ที่เรามากกว่าเพราะเราไม่ได้ รายชื่อเขาไม่ได้อยู่ในหัวเราไงคะแต่พอวันนี้เรามานั่งคิดว่าเอ๊ะเราพิจารณาว่า Oxcash เนี่ยมันดีขนาดนี้ Oxcash มันล้ำสมัยขนาดนี้มันก็น่าจะสมควรที่ไปสปอนเซอร์หรือว่าไปเล่า Oxcash ให้เด็กรุ่นใหม่ๆฟังดีกว่าไหมนั่นแหละพอเราคิดแบบนี้ปุ๊บรายชื่อเริ่มมาเลยค่ะแล้วเราก็ลงไปทำงาน เนี่ยนี่คือการทำงานคือ แล้วอีกอย่างคือแนนก็มีสายงานที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็โทรไป follow up กับเขาเลยว่า คุณคิดเห็นยังไงเพราะว่าเขาก็เคยส่งลูกส่งผู้มุ่งหวังมาให้เราพูดคุยนะคะ เราก็เลยคุยแนวทางว่าคุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับธุรกิจนี้คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดเป็นไปได้เรามาจับมือทำกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่อินโดนะคะเริ่มคุยกับเพื่อนหลายๆคนขนาดไม่ค่อยรู้ข้อมูลนะคะแต่เขาไปเรียนรู้ต่อกับหน้างานกับทางผู้มุ่งหวังกับเพื่อนเขาอะค่ะเขาบอกว่า เพื่อนเขารู้จักหมดทุกคนที่เขาไปคุยทุกคนที่เขาไปคุยเนี่ยรู้จักเหรียญบิตคอยรู้จัก บล็อกเชนรู้จัก decentralized รู้จักหมดเลยมีเขาคนเดียวที่รู้ช้าที่สุดนั่นแหละค่ะมันก็เลยเกิดแนวคิดว่า ไอ Oxcash เนี่ยมันไม่ธรรมดาแล้ว แล้วทีนี้ขนาดเขาไม่ได้มาเรียนรู้แผนอย่าง 100% เหมือนที่เราเรียนรู้นะคะเพียงแต่ว่าเขามองเห็นโอกาสแล้วเขาก็ไปเล่าให้เพื่อนคนนู้นคนนี้ฟังแล้วก็บอกว่า ผมจะคุยปูพื้นไว้ก่อน อย่างน้อยคุณมาเนี่ย 5-6 คนต้องมีแล้วมาเนี่ยคือมาถึงสามารถเปิดกระเป๋าแล้วก็ปิดได้เลย เนี่ยคือการทำงานของเขาจะทำงานแบบเป็นมืออาชีพเนี่ยค่ะนั่นก็ยังมองเห็นอีกจุดหนึ่งที่ว่าเขาจะสามารถขยายงานออกต่างประเทศได้ เนี่ยค่ะแต่ละจุดนี่คือบางทีเราจะต้องมานั่งคิดนั้นแล้ว list รายการ list รายชื่อว่าเราจะทำงานกับใครทำแบบไหนเงี้ยค่ะนี่คือวิธีการทำงานของแนนนะคะเพราะว่า วันนี้มันช้าไม่ได้แล้วอ่ะเพราะเป้าหมายเราชัดเจนสักขนาดนั้นนะสล็อตที่10ภายในปีนี้แล้วจะนำพาทีมงานให้สล็อตที่10เหมือนเราขั้นต่ำ5รหัสอ่ะคือมันหยุดไม่ได้แล้วอ่ะทุกวินาทีมันมีคุณค่าสำหรับแนนอ่ะ แล้วมันไม่มีเวลาที่จะมานั่งนอยแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าเวลามันสั้นลงขึ้นทุกวันทุกวันปั๊บแป๊บปีปั๊บแป๊บเดือนเนี่ยจะโหนี่มันจะกลางปีอีกแหละ เราบอกไม่ได้เราต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ คือหมดเวลามานอยแล้วค่ะถึงจะบอกพี่น้องทุกคนนะคะว่าใครที่มีปัญหาอยู่ให้มองข้ามค่ะจริงๆหนูเข้าใจนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เจอปัญหาเหมือนเขาแต่หนูเข้าใจคือในขณะแต่ก่อนหนูก็เคยมีปัญหาเหมือนกันแต่หนูมองข้ามหนูถึงเดินผ่านมาถึงทุกวันนี้ได้ นะคะ และอยากให้กำลังใจพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนที่ทำธุรกิจนะคะว่าวันนี้ในเมื่อเราเห็นธุรกิจว่าดีอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงเพื่อที่ว่าจะไปบอกผู้คนให้เข้าใจเหมือนเราอ่ะ เราก็ต้องคิดอย่างเดียวเลยว่าเราต้องออกไปทำงานต้องรีบไปบอกให้เยอะที่สุดนี่แหละค่ะอะไรก็จะไม่สามารถ ปิดสกัดกั้นความสำเร็จเราอะค่ะ นะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆนะคะวันนี้แนนมาพูดแบบนี้ได้คือแนนลงมือทำ ถ้าเกิดแนนไม่ลงมือทำแนนจะไม่สามารถพูดได้ และอยากบอกทุกคนว่าทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันแต่ขอให้ทุกคนออกไปทำงานเดี๋ยวพอไปเจอปัญหาเราค่อยไปแก้สถานการณ์เอาแล้วก็ไปเรียนรู้กับผู้มุ่งหวังของเรานะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์มันจะเจออะไรบ้างแต่ให้เราเรียนรู้พอเราเรียนรู้เราลงมือทำ learning by doing ก็คือเรียนไปด้วยทำไปด้วยก็คือเรียนรู้ประสบการณ์ผู้มุ่งหวังนะคะก็จะสอนเราเอง นะคะขอฝากไว้นะคะคือทุก ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆค่ะแล้วก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทุกคนให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้และคาดหวังไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะขออนุญาตคืนไมค์ค่ะ